สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับทางช่อง T Sport Channel นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Super Sub TV นะครับ พบกับผมจิรพัฒน์ พงษ์วลา นำที่ดำเนินรายการนะครับ ก็รายการของเราทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเป็นข่าวสาร ฟุตบอลไทยในรอบสัปดาห์นะครับก็สรุปนะครับสิ่งที่น่าสนใจเอามาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ มาในวันนี้นะครับก็เริ่มจากข่าวทั่วไปนะครับ เป็นฟุตบอล Thaileague กันก่อนนะครับ ไปกันที่เชียงรายนะครับ มาสมิทากินะครับเป็นกุนซือคนล่าสุด นะครับของ กว่างโซ้งมหาภัยนะครับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ แชมป์ Thaileague 2019 นะครับ โดยมาสมิทากินะครับหวังว่าทีมจะสามารถรักษามาตรฐานที่ดีนะครับเกาะกลุ่มหัวตาราง Thaileague เอาไว้ให้ได้นะครับ กว่างโซ้งมหาภัยนะครับคว้าแชมป์ Thaileague มาครองได้สำเร็จเมื่อปีก่อนนะครับ 2019 ถ้าเราจำกันได้นะครับ แล้วก็ออกสตาร์ท 4 นัดแรกเนี่ยมี 5 คะแนนนะครับรั้งอันดับ 10 ของตารางในเวลานี้นะครับเมื่อก่อนหยุดโควิดที่ผ่านมานะครับ ทีมของเราดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ต้องอาจจะปรับจังหวะการเล่นให้เข้าที่หลังจากที่พักไปนานนะครับ สภาพนักเตะในตอนนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์เกือบทุกคนนะครับ การได้ซ้อมร่วมกันอย่างต่อเนื่องทีมก็จะดีขึ้นไปอีกนะฮะมาซามิกล่าวนะครับตอนนี้พยายามกระตุ้นนักเตะนะครับแข่งขันกันเองภายในทีม ก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับส่วนเป้าหมายของทีม แน่นอนนะครับคือการรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราต้องกลับไป เกาะกลุ่มหัวตารางไว้ให้ได้นะครับเพราะในฐานะแชมป์เก่าเนี่ยการทำงานมันค่อนข้างยากนะครับแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อ เป้าหมายของสโมสรที่วางเอาไว้นะครับ ก็โปรแกรมนัดต่อไปของ สิงห์เชียงรายนะครับโตโยต้า Thaileague 2020 นัดที่ 5 นะครับสิงห์เชียงรายจะเปิดบ้านพบกับ PT ประจวบนะครับที่สนามสิงห์สเตเดียมวันที่ 12 กันยายน 2563 ครับ 6 โมงเย็นนะครับ ก็มาซามิทากิก็เข้ามาอยู่กับทีมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับก็พาทีม AFC ด้วยนะครับซึ่ง AFC ก็ยังเลื่อนไปต่อนะต้องรอดูผลงานของมาซามิทากิหน่อยนะครับ อยู่ดีๆแกก็มารับคุมทีมเชียงรายเลยนะครับเมื่อก่อนนี้เคยคุยกับ แกในช่วงของเมื่อก่อนอยู่ไทยฮอนด้าแล้วก็ไปพัทยาไปทำอะคาเดมี่อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็หายกลับญี่ปุ่นไปกลับมาทีมมาเป็นโค้ชเชียงรายเฉยเลยนะครับ มีข่าวเอกนิษฐ์มาฝากด้วยนะครับนักเตะของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ก็เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์นะครับหลังจากที่เจ็บ เกมของ ทีมชาตินะครับจำได้ก็เป็นเกมไปเยือนเวียดนามนะครับ ก็เกมนั้นผมก็ไปถ่ายด้วยนะครับ ซึ่งเกมที่เจ้าบุ๊กเจ็บก็น่าจะเป็นเกมนั้นแหละนะครับแล้วก็กลับมา ในช่วง 19 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็เจ็บตั้งแต่นั้น 3-4 เดือนก็พักรักษาตัวนะครับ แล้วก็ถึงตอนนี้ติดโควิดไปอีกนะครับเจ้าตัวก็น่าจะหายดีแล้วนะครับ เจ้าบุ๊กนะครับ เอกนิษฐ์ปัญญากองกลางของ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับตั้งเป้า comeback หลังจากหายจากอาการบาดเจ็บช่วยต้นสังกัด คว้าสิทธิ์ไปเล่น AFC แชมเปี้ยนลีกเป็นปีที่2ติดต่อกันนะครับกวางโซ่งนะครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับออกสตาร์ทได้ไม่ดีนักนะครับเก็บได้5คะแนนเองนะครับอยู่อันดับที่10ของตารางนะครับก่อนกลับมาฟาดแข้งอีกครั้ง12กันยายนนี้นะครับ สภาพความพร้อมของทีมนะครับบุ๊กเอกนิษฐ์ก็ได้ กล่าวนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมเต็มร้อยแล้วนะครับหลังจากฟื้นฟูร่างกายมาอย่างต่อเนื่อง นะครับบรรยากาศภายในทีมถือว่าดีนะฮะทุกคนพร้อม ช่วยทีมนะครับพี่ๆหลายคนที่มีการบาดเจ็บตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับ รวมแล้วถือว่าฟิตเต็มร้อยนะครับ ปีนี้นะครับช่วง4นัดแรกเนี่ยเราเริ่มต้นกันไม่ดีนะครับมันยังเหมือนขาดอะไรบางอย่างนะครับทำให้ทีมเนี่ยไม่ลงตัวแต่ในช่วงการฝึกซ้อมร่วมกันประมาณ1เดือนครึ่งที่ผ่านมานะครับเราเน้นเรื่องความเข้าใจในการเล่นร่วมกัน เพื่อทำให้ทุกคนกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับเช่นเดียวกับการทำงานเป็นทีมที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนเป้าหมายของทีมในช่วงเล็กแรกนะครับเราจะพยายามพาทีมขึ้นไปเกาะกลุ่มโซนบนนะครับเพื่อคว้าสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League ฤดูกาลที่2ติดต่อกันให้ได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่ แฟนบอลนะครับแล้วก็สิ่งที่พวกเราต้องการนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์นะครับก็กลับมาฟิตเต็มร้อยแล้วนะครับถ้าไปตาม Facebook ของ เอกนิษฐ์จะเห็นว่าซ้อมซ้อมซ้อมอย่างเดียวนะครับพัฒนา recovery ร่างกายกลับมาฟิตเต็มที่แล้วนะครับ ไปดูทางฝั่งบุรีรัมย์กันบ้างนะครับ มีข่าวแจกออกมานะครับทางสมาคมเริ่ม เขาเรียกว่าไงกระตุ้นนะครับเริ่มการ ส่งข่าวแจกมาเรื่อยๆนะครับหลายๆทีมจะเห็นได้ว่าเนี่ยอย่าง เชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็เอาเจ้าบุ๊กมาคุยเอา มาซามิทากิมาคุยนะครับไปดูทางด้านบอสโก้กันบ้างนะครับโบซิตาบันโดวิชนะครับ head coach ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ ปลุกแข้งซอกกลาวนะครับให้กลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอนะครับเพื่อทวงบัลลังก์แชมป์ Thaileague กลับมาให้ได้นะฮะ ให้แฟนบอลได้ชื่นชมกันอีกครั้งนะครับ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับออกสตาร์ท4นัดแรกไม่ดีเหมือนกันนะครับเก็บได้เพียง4คะแนนนะครับและเก็บใช้ได้เพียงนัดเดียวนะครับ บอสโก้นะครับได้กล่าวว่าที่ผ่านมาได้มีการฝึกซ้อมที่เข้มข้นและต่อเนื่องนะครับนักเตะหลายๆคนมีสภาพร่างกายที่พร้อมกลับมาลงสนามนะครับเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายก็คือกลับมาทำให้ดีที่สุดในการออกสตาร์ทครั้งใหม่วันที่ 12 กันยายนนะครับ ตอนนี้พยายามทำตัวให้พร้อมที่สุดเพื่อทำให้ผลงานออกมาให้ดีนะครับแน่นอนว่าเป้าหมายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย ทุกปีเนี่ยคือการเป็นแชมป์นะครับแล้วก็คาดหวังสูงเสมอนะครับแต่สิ่งที่สำคัญต้องโฟกัสไปทีละเกม รักษาความต่อเนื่องนะครับมีฟอร์มการเล่นที่ดี นะเป้าหมายในเลกแรกเนี่ย ต้องกลับไปอยู่ในพื้นที่โควต้า AFC นะทุกทีมต้องหวังแบบนี้หมดถ้าเป็น top five แล้วกันนะสำหรับทีมในเมืองไทยนะครับ ต้องพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อทำผลงานให้ดีขึ้นนะครับเชื่อว่านักเตะในทีมต้องการสิ่งเหล่านั้น และการห่างเกมไปนานนะสำหรับนักเตะหลายคนมันก็จะเป็นปัญหานะครับ แต่เราก็พยายามปรับปรุงข้อผิดพลาดต่างๆให้ดีขึ้น กุญแจสำคัญของการเป็นแชมป์ลีกนะครับคือความสม่ำเสมอนะครับปีที่ผ่านมาเราขาดตรงนั้น เพราะฉะนั้นนะครับปีนี้ต้องทำผลงาน ให้ได้ต่อเนื่องและสม่ำเสมอที่สุดนะครับเชื่อว่า จะอยู่ในเส้นทางที่ดี และมั่นใจว่าทีมจะฝ่าฟันปัญหาที่ผ่านมาแล้วก็กลับสู่เส้นทางการเป็นแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นัดที่ 5 บุรีรัมย์จะไปเยือน BG ปทุมนะครับที่ลีโอสเตเดียมวันที่ 13 กันยายนนะครับ ไปต่อเนื่อง กับข่าว เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตากันหน่อยครับจากบุรีรัมย์นะครับส่งเข้าประกวด นะครับเผยว่าเป้าหมายของ ทีมนะครับในศึกโตโยต้า Thaileague 2020 คือ การนำความสำเร็จกลับมาสู่ทีมและแฟนบอลอีกครั้งนะครับ ก็เจ้าแบงค์ได้กล่าวถึง ทีมนะครับเริ่มต้นได้ไม่ดีนักใน4เกมแรกนะครับตอนนี้มีความพร้อมมากขึ้น มีการฝึกซ้อมร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ทุกคนอยู่ในสภาพที่พร้อมนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นทีมใหญ่นะครับมีเป้าหมายเดียวคือประสบความสำเร็จ เพื่อแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนนะครับแม้จะเริ่มต้นได้ไม่ดีนัก แต่ทุกคนก็พร้อมกลับมาพาทีมไปเล่น AFC แชมเปี้ยนลีกให้ได้ในปีหน้านะครับ ส่วนเป้าหมายระยะยาวคือการคว้าแชมป์ Thaileague กลับมาครองให้ได้ ส่วนตัวผมเองนะครับพยายามปรับปรุงข้อผิดพลาด นะครับทบทวนฝึกฝนอะไรที่ยังขาดก็เพิ่มเติมสิ่งเหล่านั้นเข้าไปนะครับส่วนอะไรที่ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่าจากการร่วมซ้อมกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับจะทำให้ข้อผิดพลาดเกิดขึ้นน้อยลงและทำให้ผลงานของทีมออกมาดีนะครับกองหน้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกล่าวทิ้งท้ายนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ13 กันยานะครับก็จะกลับมาเตะกันแล้วนะครับบุรีรัมย์ก็จะออกไปเยือน BG ปทุมนะครับ